พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อทำอะไรคะ
เราตอก
เราตอก พ่อคุ้มพันเราตอกด้วยค่ะพี่น้อง EP นี้เป็น EP ที่349ค่ะ
49
จ้า49แล้วเมื่อวานนี้ก็คุมพันลงคลิป ไปแล้วนะคะ346 47 48 EP นี้349ค่ะ
แม่นเบิ่งดีกว่า
349พ่อไม่จับไว้เหรอ
จับไว้เลย
พ่อไม่กลัวโดนขาเหรอคะ เหรอ เฮ็ดยากเติบอยู่ด้วยค่ะพี่น้องพาเราก็จีเหลาค่ะ โอ้นี่ไง ผ่าแล้วก็ฉีกออก EP ที่349เด้อค่ะพี่น้องเด้อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า ตอนนี้ก็คือเหลาเปลือกออกแล้ว เหลาเปลือกออกแล้วต่อไปก็ที่สานค่ะ อันนี้มาถ่ายให้ FC ดูนะคะวันนี้พ่อเหลาได้โอ้เยอะมากเลยค่ะนับก่อนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23โอ้ คุณพ่อคุมพันเหลาวันนี้ได้23เส้นเลยค่ะตอกยาวๆ ตอกยาวๆเลยนะคะเนี่ย ตอก
23 สิ
สานตะกร้า23แล้วค่ะ
นะ
23ค่ะ
ได้23เมื่อกี้
ค่ะ23เส้น
ได้หน่อย
ผู้น่าอยู่ทางโน้นอีกไงที่พ่อบอกว่า พ่อสานแล้วโน่น
โอ้
23เส้นได้เยอะแล้วพ่อโน่นน่ะ เยอะมากเลยค่ะ 23 เส้นค่ะ
พอ 30
วันหนึ่งได้23เส้นไม่ใช่น้อยๆนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจคุณพ่อง่ามชมชื่นคุณพ่อคุมพันตุลากันค่ะ ฉีกออก ได้เยอะมากเลยพ่อ
คืออย่าง
เยอะด้วย
พอ30
โอ้ย เยอะแล้วค่ะ เยอะแล้ว
ได้23มาสิ
ได้23แล้วค่ะ พอแล้วพ่อเขาเราค่อย
เหยียบไว้อย่างนั้น
ฐานขนาดนี้ก็โอ้โห เยอะมาก นี่ค่ะฉีกไม่ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ